ยาลา
อ่าที่สร้างใช่ไหมที่ดินเนี้ย
ใช่
ถูกประกาศเป็นเขตป่าสงวน
อ่าใช่
แล้วก็เขตสงวนรักษาพันธุ์สัตว์ป่า
อ่าใช่นั่นแหละ
เนี่ย
บ้านที่พักยายคนทำนาอย่างเดียวไม่ได้วางโครงการทำอะไรที
อ๋อฮะ
ที่เลยคนมาเที่ยวเยอะกว่าเลยเออเราเปิดแหล่งท่องเที่ยวดีกว่า เดี๋ยวคนมาเลมาเที่ยวคนสิงคโปร์เนี่ย
นี่เชื่อมเชื่อมโกลกกับ
ตากใบ
ตากใบโกลก
อ่านกเขตป่าที่มองเห็นนั้นที่ในหลวงวางเขตไว้แนวเขตไว้
อ่า อ๋อ
เนี่ย ของชาวบ้านมีหลักฐานที่ดินเดิมก็มีสข้อหนึ่งแล้วก็มีนสสามคน
อ่า
นี่ทวีแต่ปัญหามันนี่ตรงนี้เรื่องคลองเนี่ยไปดู นี่ไปเชื่อมหมู่บ้านนู้นทวีมีหมู่บ้านทางนู้นไปนู้นเลย
ไปเชื่อมโน่นเลยล่ะ
มีหมู่บ้านอยู่ไม่ไกลเท่าไหร่ที
นี่ทั้งหมดกี่ไร่เนี่ยประมาณ รวมทั้งหมดนี่หลายร้อยไร่เลยเป็นหลายพันเลย
สองพันไร่แล้วมั้งเท่าไหร่
สองพันนั่น
ทางนี้ด้วยป่าทำนาทั้งหมดมาก่อนนี้หลักฐานทำนาเดิมก็มีอยู่อยู่อะไรไปลงแม่น้ำบางระดาพอดีเลยนั่นจะแห้ง
อ๋อ อ๋อ
ของเดิมมีมันตื้นเขินได้เลยใช้ไม่ได้เรื่องมันทำนาไม่ได้น้ำขังแหละ สองพันกว่าไร่มั้งทั้งหมด
นี่ชาวบ้านชาวนาก็ลำบาก
นู่นไปนู่น
ไปโน่นเลย
นี่ตรงนี้ ถ้าได้ขุดคลองนี่
ตรงตรงนั้นหมู่บ้านนั้นเป็นของอำเภอ
อำเภอติดอำเภอสุไหงปาดีอยู่
สุไหงปาดี
อ่า แต่เขตป่าที่มองเห็นนู้นเขตโกโลกก็แหละ
อ๋อ ตรงนี้หมู่หมู่เท่าไหร่เนี่ย
หมู่ที่สิบเอ็ดครับท่านครับสิบเอ็ดตำบลสุไหงปาดี
หมู่
ถามหลัดนี่แหละจะละเอียดละเอียด
อ๋อหมู่สิบเอ็ดใช่ไหม
ครับ
เห็นเห็นเมื่อกี้คุยกับผู้ว่าว่าทำหนังสือขึ้นไปแล้วอ่ะ
ครับตอนตอนนี้ในเรื่องของของขุดคลองเนี่ยทราบทราบว่าความคืบหน้าก็คือว่า คือแนวแนวแนวคลองเดิมที่เมื่อก่อนตอนขออนุญาตเนี่ยมันติดเขตป่าสงวนกับเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่า แต่ว่าทางตอนขออนุญาตคราวที่แล้วเนี่ยทางป่าไม้ก็มาวางแนวให้
อ่า
แต่ปัญหาคือแนวแนวที่เขาวางเนี่ยคือตอนแรกเราเราเราแจ้งว่าเราจะขุดแนวนี้
อ่า
แต่เขาไปวางแนวให้ให้อีกแนวหนึ่ง
อ่า อีกแนวหนึ่ง
พอวางอีกแนวหนึ่งก็ก็ก็ พอขุดแนวนี้ไปนะเขาเขาเขาพอตอนจะมาขออนุญาตขุดลอกใหม่ตอนเนี้ยก็ปัญหาก็คือเราจะขุดแนวแนวที่เราขุดไว้แล้วเขาก็บอกว่า
ที่ที่ชาวบ้านจะทำอยู่แล้ว
ครับ ชาวบ้านจะทำก็เขาบอกว่ามันมันผิดแนวก็เลยเป็นปัญหาตอนนี้เห็นทราบทราบว่าที่ท่านผู้ว่าเดินเรื่องให้ตอนนี้ก็คือ
อืม
ทำขึ้นใหม่
ส่งไปทำขึ้นไปใหม่ แล้วก็ทางทางทางอธิบดีกรมป่าไม้เขาเขาเขาจะใช้ใช้วิธีการก็คือทำร่วมเพราะชปนี่เป็นคนเป็นคนของงบประ เป็นงบประมาณของชปแต่ว่าใช้วิธีการทำทำร่วมกับป่าไม้
ๆอ่า
ก็ตอนนี้อยู่ในขั้นตอนของอธิบดีที่เขาจะจะพิจารณาครับท่านครับ
อ่า เห็นเห็นเดี๋ยวแกจะเอาสำเนามาให้ดู นะ ที่ดินถูกรัฐประกาศเอาไปแล้ว
นั่นแหละ
<laughs> นี่มีสอง
ให้คนได้ทำนาได้ก็แล้วกันนะ
อ่าแต่แรกเอาทำนาก่อนแต่ในอนาคตต้องเอาสิทธิ์
ให้ได้ขุดคลองนี่
อ่า ปัญหา ความ คือส่วนใหญ่ก็ใช้ได้แต่อีกส่วนหนึ่งคือไปประกาศทับที่ชาวบ้านเนี่ย
ใช่เลยใช่ทับหมดแล้วนะ
เยอะ แล้วก็ <laughs> ได้ได้
ในเบื้องต้นนี้ทางทางป่าไม้ก็เข้ามาดูนะครับท่านป่าไม้กับเขตเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าเข้ามาวัดวัดลายแปลงแล้วครับของที่ชาวบ้านแล้วก็ครับ
ได้มาดู อ่า มาแล้ว
หาคือ ขุดลอกคลองนี่แหละให้คนในทำนาได้ และปัญหาที่ ไอ้ทับซ้อนที่ของชาวบ้านนั่นแหละประเขตแนวเขตใหม่นี้ แผนที่เดิมมันมีอยู่
คร่าวๆก็คือที่เนี้ย ก่อนที่จะประกาศเป็นเขตป่าสงวนแห่งชาตินะแล้วก็เป็นเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าเนี่ย
นะ
เป็นที่ชาวบ้าน
ที่ทำนาชาวบ้าน
มีหลักฐานเป็นนสสามก็มีสคหนึ่งก็มีอยู่แล้ว
ใช่ ใช่
แล้วพอประกาศ เป็นที่ ป่าหรือเขตสงวนรักษาพันธุ์สัตว์ป่าซึ่งมันเป็นกฎหมายที่เข้มข้นมาก ก็คือพอประกาศแล้วชาวบ้านก็เป็นผู้ อยู่ในที่ป่าก็คือบุกรุกป่า ทั้งที่เขาอยู่มาก่อน แล้วถ้าดูอันนั้นก็ส่วนหนึ่งอีกส่วนหนึ่งก็คือเรื่องอาชีพที่เขาทำอยู่เนี่ย ถ้าเป็นที่ของรัฐเนี่ย การจะทำสาธารณูปโภคก็เช่นคลองน้ำก็ดีถนนหนทางอะไรเนี่ย ต้องไปขออนุญาตกับ เจ้าของที่คือเจ้าของที่คือจริงๆคือชาวบ้านแต่พอถูกประกาศแล้วก็ต้องไปขออนุญาตกับ กระทรวงทรัพย์กรมป่าไม้ก็ดีกรมอุทยานก็ดีนะ ซึ่งอันไอ้ตรงนี้แล้วก็สาธารณูปโภคต่างๆเนี่ยมันก็จะทำไม่ได้ คือ ชาวนาเนี่ยมันต้องมีน้ำทำนา แต่ชาวบ้านก็ต้องมีน้ำ อันนี้ก็เป็นปัญหาเป็นปัญหาจริงๆเลย แต่ท่านอยากให้ พี่น้องที่อยู่ในในพื้นที่เนี่ยอยู่ได้ความเป็นธรรมและอยู่มีความสุขเขามีสิทธิ์อยู่ แต่วันนี้ก็ได้มาดูให้เห็นกับตาเนี่ย
นั่นนะนั่นนะ